สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เอามาแบ่งปันค่ะประสันงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 0458 0548 54 มา54นะคะ มาตามต่อพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า 294 296 94กับ96อันนี้คือแนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นบอกว่า54กับ56ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปว่ามีศูนย์นะเพราะว่าฝันเห็นดวงจันทร์เนาะพี่น้องเนาะฝันเห็นดวงจันทร์บักหลายหน่วยอาจจะเป็น00บ่หรือว่า09ยายไพจะตีไปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางสูตรนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ แนวทางของเอสอันนั้นแม่พี่น้องลุงศรีสอปอเพิ่นบอกว่าเด่นบนนะคะ เด่นบนแบบเลี่ยงเนาะสัตว์พี่น้องงวดที่แล้ว1 2 3มา1นะคะ เด่นบนมาได้ทุกหลักเนาะงวดนี้5 6 7ว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแกะสูตรขนมไทยว่าสั่นงวดที่แล้วมี4 5นะจ้ะงวดนี้4 5 4 6 4 7 5 6 5 7และ6 7เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะเน้นล่างชนว่าสั้นเด่นล่างชนของแอดวันชัยเนาะค่ะ1กับ4ว่าสั้นพี่น้องมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั้นเนาะค่ะเนาะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบอนมหาเฮงเนาะเจาะบน3 2 5นะคะ23 25 35เจาะเลขท้ายข้างล่างน่าจะเป็น23เนาะพี่น้องวันนี้2มาแห้งๆเนาะอันนี้แนวทางเลขเด่นเด่นสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดชนะพลเนาะงวดนี้งวดที่แล้วเด่น7กับ0มา7ล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า1กับ7นะคะมาได้บนล่างสำหรับแนวทางเลขเด่นบนล่างของแอดชนะพลเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าบาวลี่คนนอนหน้านะคะวิ่งบน3มาแน่นอนว่าสั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้ารัฐบาลหน่วยบนแบบ3โตว่าสั่นงวดที่แล้ว3 4 5มา5เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้1 2 3ว่าสั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของลุงซีสปเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะเด่นล่างสูตร7ของแอดชวโรดงวดที่แล้ว2กับ3มา3เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้7กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดชวโรดเนาะค่ะต่อไปเลยค่ะ มาเบิ่งแนวทางของแอดบัวคำศรีเนาะ 244 192 ว่าซั่น 2 ตัวคือ 44 92 64 และ 67 เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าลุงแป้นลุงแป้นบอกว่า 869 นะคะเออ896ละมี 69 52 47 และ 09 เลขท้าย 223 เท่านั้นว่าสั้นลงมือนี่ล่ะเนาะค่ะคมให้ไว้ว่าสั้นพี่น้องค่ะ647ละกะ193 เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าหาล็อตไว้โลดเด้อว่าสั้น49เขียนๆมักกะจวดโลดว่าสั้นต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้งวดที่แล้วเพิ่นมา4นะคะเพิ่นบอกว่า แค่แนวทางเท่านั้นเด้อว่าสั่นเพิ่นว่างวดที่แล้วเด่น5หลักหน่วยบ่พี่น้อง งวดนี้เด่น8หลักหน่วยนะคะ8เพิ่นที่จริงเพิ่นเน้น8กับ3แต่ว่าหลัก10เพิ่น3 38เลยพี่น้อง เนาะเอามาเบิ่งมาเบิ่ง หลักร้อย1 8 2 3หลัก10 2 3 1 4หลักหน่วย8เพิ่นเน้น38 338ได้พี่น้องเนาะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10ล่างกับ หน่วยล่างหลัก10อยู่ที่4หลักหน่วยอยู่ที่0ว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะดับทุกหลักบนว่าซั่นงวดที่แล้วดับ7มา1 4 5งวดนี้เก้าบ่มาบนพะนะต่อไปเลยจ้ะแนวทางของแอดอาจารย์นอตตี้นะคะเพิ่นบอกว่าเด่น8เนาะ87 57 81เพิ่นบอกว่ามักคักก็คือ85กับ89แต่ว่าในยายไผได้ยินว่า89เขาเจ้าเต็มแล้วเด้พี่น้อง เลขอีหยังคือสิมาแฮงแท้89งวดนี้เนาะ3ตัว857และ851อาจารย์นอตตีนะคะต่อไปเลยจ้ะ ดับล่างว่าสั่นพี่น้องสูตร2สูตรแรกยายไผลงให้แล้วเนาะมาเบิ่งสูตร2ค่ะงวดที่แล้วก็เอาอยู่เนาะค่ะงวดนี้00 19 28 37 46และ55นะคะสำหรับแนวทางดับคู่ล่างของแอดเซนมีเนาะจ้ะ มาเบิ่งอีกขนมไทยว่าสั้นแนวทางของแอดเกษตรนายาเนาะค่ะชุดเน้นเนาะ74 75 84และ85เนาะค่ะ เด่นบนคนบ้านตากว่าสันพี่น้องเด่น6บนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้แนวทางเด่นลางแอดแสงเดือนเพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า06 41 79 69และ07นะคะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ พี่น้องคะมาเบิ่งจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น2กับ3เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอขยายได้สำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆก็คือ2 3 5 2 3 6 2 5 3 2 6 3 2 7 3 2 8 3 2และ9 3 2คนผู้ใดมีหลักร้อยดีจะจวดมาใส่32ได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะแนวทางของ นักเล่นว่าสั่นสำหรับ10หน่วยบนมาได้บนล่างสำหรับแนวทางของแอดกลมนะคะเพิ่นบอกว่าเด่น6กับ9เด้อว่าสั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าสูตรนี้สูตรเด่นบนว่าสั่นมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้ว45ว่าสั่นงวดนี้29 20 79และ70ว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าเอามาฝากว่าสั่นเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วมา37เนาะงวดนี้45 46 45 44 56 55 54เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะงวดที่แล้วเขา45นะจ๊ะงวดนี้23 28 25 53 58และ38นะจ๊ะต่อไปเลยจ้ะเอาปิดท้ายโดยแนวเพิ่นบอกว่าเลขขีกเด้อว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของเซียนเอ้ยเดี๋ยวอย่าฟ้าวปิดเนาะอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะหลักหน่วยเซียนเขาใหญ่ว่าสั่นเป็นเลขขีกว่าสั่นพี่น้องคะ5793แต่ว่า1บ่มีแสดงว่า1เพิ่นดับเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาปิดท้ายสูตรนี้นะคะสัญจรกำแพงเพชรนิติจัดให้นิติผสมแหลกพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า890แคนเม็ดเดียวมีชุดเดียวมักกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางยายไพ่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า